สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เราอยู่ที่เดิมนะฮะที่ K Auto รามอินทรา สามสิบห้า วันนี้เราอยู่กับตัวรถทั้งคู่เลยนะฮะจะเป็น Audi TT และก็เป็น Scirocco นั่นเองนะฮะกับการเปลี่ยนของเรานะฮะเปลี่ยนเป็นโช้คอัพของ Hdrive Euro Spec เปลี่ยนแล้วดีอย่างไรนะฮะตัวนี้เป็นตัวโช้คที่ปรับสูงปรับต่ำได้ ปรับนิ่มปรับแข็งได้ตามที่เราต้องการ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของตัวโช้คแต่ละรุ่นกันว่าเป็นอย่างไรนะครับ อย่างคันนี้นะฮะจะเป็น Scirocco นั่นเองนะฮะตัวนี้ตัวนี้จะเป็นตัวรถที่แต่งเป็นแนวสปอร์ตนั่นเองนะฮะกับตัวโช้คนะครับเราจัดให้เป็นตัว Hdrive นั่นเอง ตัวนี้เป็น Hdrive Euro Spec สามารถที่จะปรับสูงและปรับต่ำได้ ปรับนิ่มปรับแข็งได้ สามสิบ ระดับนั่นเองนะฮะตัวโช้คค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ในการใช้งานอย่างมากเลยนะฮะเป็นทางเลือกสำหรับลูกค้าที่กำลังเปลี่ยนนะฮะเรื่องของตัวโช้คใน rate ราคาเพียง สามหมื่นแปดพัน บาทผ่อนให้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์นานสิบเดือนอีกต่างหากนะครับเดี๋ยวเรามาดูอีกคันหนึ่งนะฮะว่าเป็นอย่างไรนะครับมาอยู่กับอีกหนึ่งคันนะสำหรับ Audi เอ็ม เค สอง นะครับทางร้านเรามีสต็อกให้ครบนะฮะเรามีตั้งแต่ เอ็ม เค หนึ่ง เอ็ม เค สอง จนถึง เอ็ม เค สาม นะครับมีให้เลยสำหรับตัวโช้ค Hdrive นะฮะใน rate ราคา สามหมื่น กว่าบาทเท่านั้นนะครับตัวนี้จะเป็นตัวโช้คที่รับประกันให้ยาวนานถึง สอง ปีเต็มๆนะฮะดูแลหลังการขายให้ยาวๆ ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะท่านใดที่เลือกตัวโช้คตัวนี้นะครับรับประกันลูกค้าจะไม่ผิดหวังนะครับเดี๋ยวเราจะให้ทีมช่างนะฮะดูแลแล้วก็มีเรื่องของการติดตั้งจัดทรงว่าสวยงามแค่ไหนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาติดตามกันว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ
David Sanyo Beats dot com. Purchase beats with no tags.